ผมพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ทางจังหวัดระยองเองนะครับ เรา มีพื้นที่8อำเภอนะครับแล้วก็มีระบบบำบัดน้ำเสียที่ผ่านมาโดยได้รับงบประมาณ สนามกีฬา บำบัดน้ำเสียได้วันละ300 ลูกบาศก์เมตร 2524 มีพื้นที่บนเกาะประมาณ 4,000 มาท่องเที่ยวจำนวนมากทำให้ระบบไม่สามารถรองรับได้
ก็คือที่เกาะเสม็ดนะครับก็ขออนุญาตเริ่มตัวสไลด์นะครับ
ต่างๆ ซึ่งอยู่ในความควบคุมดูแลนั่นก็คือเกาะเสม็ดเกาะทะลุเกาะกูดีเกาะ
ส่วนแรกก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอาจจะ มีลักลอบเข้ามานะซึ่ง
ราชการ แล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ต้องเข้ามาช่วย แต่ว่าถ้าหากว่าท้องถิ่นคิดว่าเกินกำลังก็เรียกว่าวกกลับมาอีกปริมาณคนป่วยติดเชื้อก็เยอะขึ้นอีกเราก็ไม่กล้า เป็นหัวหน้ากี่ปีแล้วล่ะหัวหน้านะ ผมขออนุญาตมาให้กำลังใจและตั้งใจจะมาขอบคุณท่านผู้ว่าแล้วก็หัวหน้าส่วนทุกส่วนนะครับ ที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชน นะครับรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองท้องถิ่นและก็อาสาสมัครอสมต่างๆที่ได้ 3-4 เดือนที่ผ่านมาที่ทุกท่านได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชน ให้มีความปลอดภัยจากโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 นะครับ น้ำเสียเนี่ยก็คิดอยากจะให้ทำทั้งระบบนะครับ เผื่อวันข้างหน้าถ้าเราได้วางแผนไว้มีแผนที่แน่นอนชัดเจนเนี่ยก็จะสามารถรองรับการเติบโตของเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องการจัดการน้ำเสีย รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยซึ่งต้องถือว่าระยองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนก็อยากจะมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะเสม็ดนะครับ